สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้า เป็นแนวทางของวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้าค่ะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า วันที่ ยี่สิบสอง วันศุกร์มื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยการลงให้สองสูตรจะเม็ดเดียวกับ อ่า สูตรเดิมสูตรปกติจ้ะ เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัว ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่ยี่สิบสองเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนจ้ะสำหรับหน่วยเม็ดเดียวให้ไปที่เด่นห้า วิ่งรูดจ้ะ สำหรับผล น้อยรอบเฉพาะกิจรอบแรกเก้าห้าเก้า ห้าเก้าจับคู่เข่าตรงตรงจ้ะ มาเน้นๆเลยเด่นหารุดหามา สำหรับสองตัวหลังหนึ่งหกผ่านไป สำหรับรอบพิเศษสามตัวบนคือแปดหกสองผ่านไปสองตัวล่างรอบพิเศษแปดแปดนะแปดแปดสายเบิ้ลมาเต็มเต็มยินดีกับสายเบิ้ลจำว่านี่แนวทางของไอ้จอยติดเบิ้ลแปดเนาะ แปดแล้วก็สองนะสำหรับแปดนี่ถ้าจำบ่ผิดน้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษส่วนกันเด่นชนกันอยู่ที่แปดแปดสำหรับสองนี่คือ เด่นน้อยรวมสูตรรองชุนจ้ะอ่ามาแปดแปดเต็มเต็มแถม มาน้อยพิเศษซะด้วยนะสำหรับสายเบิ้ลปางไปแปดแปดโอ้โหมาตัวที่คำนวณได้เป๊ะเลยมือนี่ คำนวณได้หน่อยแต่มา แต่ดันมาแบบเต็มเต็ม อ่ะสายเบิ้ลยินดีด้วยจ้ะไปกันต่อจ้ะสำหรับรอบปกติ สี่ห้าเจ็ด สำหรับห้าเจ็ดจับคู่เข่าตรงตรงจ้ะรอบปกติบนจ้ะเด่น หาวิรุธหามาสองตัวหลักปกติสองสามผ่านไปสำหรับ Vip ก็ผ่านไปเนาะผลคือสี่ศูนย์สามล่างสี่สาม สำหรับห้าน้อยสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้เข้าสองน้อยจะน้อยรอบแรกกับน้อยรอบที่สามเฉพาะกิจกับปกติจ้าอ่า สามน้อย สำหรับไซเบิลถ้าตามด้วยก็คือสามน้อยเลยเนาะ อ่าสำหรับวันที่ ยี่สิบสองวันศุกร์มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจจะฝากด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับฮานอยวันนี้ให้ไปที่เด่น เออ สี่เก้าวิ่งเอออันนี้คือเม็ดเดียวเนาะสำหรับเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวจ้า เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้า ใส่วิ่งใส่รูดทามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจับให้เป็นแนวทางแค่แปดคู่จ้าถ้ามักถ้าชอบก็วิ่งรูดได้จะจับคู่ เม็ดเดียวเก้ามี <coughs> เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เดี๋ยวมาเอาไซส์เบิ้ลกันก่อนเนาะเดี๋ยวลืมจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ถ้ามักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะตามได้จ้ะสำหรับไซส์เบิ้ลของเฮาเนาะจ้ะถามกันเข้ามาบ่อยอยู่เนาะสำหรับเลขเบิ้ล สำหรับแนวทางของแอดจอยมื้อนี้คือได้เบิ้ลอยู่ที่ ห้าห้าห้าสี่สี่สี่น้อยพิเศษน้อยปกติน้อย Vip จะชนเด่นชนกันอยู่ที่ห้าห้าห้าตองห้าจ้ะ สำหรับเด่นสี่อ่าสำหรับเบิ้ลเลขสี่คือน้อยพิเศษกับน้อยรอบปกติเด่นชนกันอยู่ที่สี่สี่จ้ะสี่สองตัวอ่าสำหรับหานี่ก็คือตองหาพิเศษปกติแล้วก็ Vip จะสำหรับสายเบิร์ถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลกับพิจารณาเบิ่งได้จ้ะ สำหรับหกหกนี่คือเด่นฮานอยฮานอยรวมของไอ้จอยชนจ้ะ ตามนี้สำหรับสายเบิ้ล ห้าห้าสี่สี่ส่วนหกหกนี่คือเด่น น้อยมัดรวมชน สำหรับ ตัวเน้นน้อยเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสอง เก้าหนึ่ง สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่ยี่สิบสองแนวทางคือตามนี่เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้มื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆละค่ะเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า